ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปซอทริโอแมช
เอาให้กินเลยกินเลยวันนี้กินเลยเอาเฮียขอกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็เอาถั่วทอดแล้วก็ข้าวเกรียบด้วย
ฮะ โอ้โหมาถึงก็สั่ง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 เมื่อไหร่จะจ่ายตังค์สักทีเนี่ย
นี่โหจะรีบทวงไปไหนเลยเฮีย
จ่ายมากล่องเลยของเก่า 420 บาท
โหรีบทวงไปเลยกลัวไม่ได้ไง
เออโกนี่ก็ใจร้อน ให้พี่หลุยก็ได้พักได้ผ่อนก่อนเขาเพิ่งมาถึง เดี๋ยวค่อยทวง
ไม่ไม่เป็นไรคนหน้าเลือดอย่างนี้ วันนี้พี่มีตังค์
โอ้ยดีเลยมีตังค์ก็จ่ายมาเลย
นี่เฮียเอางี้จ่ายทั้งของใหม่แล้วก็ของเก่าแล้วก็ของตายด้วย
โอ้ไม่ใช่ปะ
รวมไปเลย
ทั้งหมดก็เป็น 650 บาท
นี่ใช่ปัญหาเอาไปพันหนึ่ง
ตังค์หนึ่งโอเค
เอาให้กินเลย
อ่า
เอาเฮีย
ฮะ
ถอนดิ
ว่าไม่มีติกไว้กล่องอะไรไหม
เฮ้ยติดได้ยังไงเฮีย
ไม่มีตังค์ทองอ่ะ
ตังค์ทอนฉันไอ้เฮียต้องต้องทอนคืนฉันมา ติดไม่ได้
ทำไมจะติกไม่ได้ทีหรือติกอ้วอ้วยังไม่ว่าอะไรเลยนี่อ้วติกหรือจะเป็นไรไป
ไอ้ที่อ้วติดเรือหมายถึงว่ามันเป็นหน้าที่ของเฮีย เฮียต้องติดได้แต่เฮียติดฉันไม่ได้
ไม่ไล่ไม่ไล่หรืออย่ามาเอาเปรียบอ้ว
เอาเปรียบอะไรวะ
ต่างคนต่างติดจะเป็นอะไรไปเล่า
มันไม่เกี่ยวเฮียต้องถอดตังค์ฉันมา
มาผลักกันติด
โอ้ยหยุด หยุดเถียงกันเลย โอ้ยทำตัวแบบเนี้ยเหมือนที่โบราณเขาว่าไว้เลยอะว่าน้ำมา
ขอนของหนี
น้ำเหรอ
ขอนของกลับ
ไม่ตลกกันใหญ่แล้ว น้ำมาปลากิงมก น้ำลกมกกิงปลา ความหมายก็คือว่า
ไม่ยังไง
โอกาสใครโอกาสมัง หรือพูดง่ายๆว่า ทีใครทีมัง
อ๋อ
สุภาษิตก็ถึงพูดไง น้ำมาปลากิงมก น้ำลกมกกิงปลาตะลุงตุง เคยรู้งิ้วด้วยเหรอ
เคยดูครับ
ถึงว่ารู้จังหวะจากโคกเดี๋ยววันหลังไปรู้เลยจ้า
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต สบู่เบเนตซีแอนอี
วันนี้คุณนายมาทำอะไรเหรอคะ
ฉันก็จะมาหาสามีฉันนะสิ
สามีคุณนายไม่อยู่ค่ะ พอดีสารวัตรไปไปออกตรวจท้องที่ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว อย่ามาโกหกเลย จะเป็นไปได้ไงว่าออกไปตรวจท้องที่คนเดียวอะหึ
โอ้จริง ๆ นะคะ ไม่ได้โกหกค่ะ
ฉันไม่ ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ
จริงๆอย่าอย่าอย่าเข้ามาเลยค่ะ จริงๆค่ะ ไม่ได้โก ค่ะ ไปตรวจท้องที่
ใครใครใครมีอะไรมีอะไร
เออเสียงดังนะครับหมวด
มีอะไรครับอ้าว
นี่ไงหมวดกระจายังอยู่เลย
เออเดี๋ยว
แล้วสามีของฉันจะไปตรวจท้องที่คนเดียวได้ไงจ๊ะ
อ๋ออ๋อสารวัตรสั่งเราไว้แล้วครับว่าสารวัตรจะออกไปตรวจท้องลายฮะ
ครับ
ฮะ
ท้องที่
ว่าว่าไงนะ
ตรวจท้องที่ครับ
เออใช่ครับเออแล้วก็คือท้องที่นี่มันเป็นในทางที่ลับเลยต้องไปตรวจคนเดียวครับ
งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร
เอา
เดี๋ยวฉันรอในห้องละกัน
ว้าย อย่าเข้าไปเลยนะคะ ในห้องแอร์เสียร้อนร้อนร้อนคุณนายมาแล้วร้อนร้อนค่ะ
ร้อนมากเลย ไม่เป็นไร
ค่ะ
ฉันชอบร้อนร้อนๆ
อุ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งเข้าไปเลยนะคะ มันร้อนจริงๆค่ะ มาแล้วค่ะ
เอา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 
อ้าวไหนบอกสามีฉันไม่อยู่ไง ฮะโกหกเหรอ
เอา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่รักใจเย็นจ้าเอาที่รักมาทำไมเนี่ย จริง ๆ แล้วอะฉันอะมาตั้งนานแล้ว แต่ฉันอะไม่อยากให้พวกลูกน้องรู้ฉันแอบมาจากข้างหลังจ้า
เอาเหรอครับ
เหรอ
จ้า
เฮ
เออ้เออแล้วเธอมาทำไมล่ะจ๊ะ
ย ก็เอาข้าวมาส่งไงคะ
โอ้โหเออคือเออฉันอิ่มแล้วเอาให้ลูกน้องกินแล้วกันแล้วเธอกลับได้เลยจ้ะ
ไม่ได้จะไปให้ลูกน้องกินได้ไงอะตั้งใจทำมาให้เธอกินไงทุนหัวผัวขา
เออเออเอาเธอเธอจะเรียกได้ไหมฉันอายเขา
อุ้ยจะอายทำไมคนเยอะแยะ
เออเขาจะหาว่าฉันได้เมียแก่ที่ เออขอโทษเขา
ไม่เอาไม่พูด
นี่เธอ เอางี้แล้วกัน ก็เอางี้เอาเอาข้าวมาแล้วก็เดี๋ยวฉันกินเองแล้วเธอก็กลับไปได้แล้ว
ไม่เอาไม่เอาต้องป้อนทำเหมือนที่อยู่ที่บ้านไง
โอ้โหเรามาป้อนที่โรงพักลูกน้องเยอะแยะ เดี๋ยวไปทำที่บ้านเลยแล้วกัน
ไม่เอาไม่เอาทำในห้องนี้แหละ
อะกินกินในห้องเหรอ เออ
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 กินไปป้อนคำหนึ่งจุ๊บทีหนึ่ง
โอ้โห
เออป้าเออป้า
อืมโอไหนแล้วฟันเธอยังมีไม่ครบเลยอะ
ก็ไปดัดอยู่ไปดัดอยู่
บอล เออ อย่าไปดัดละฟันนะดัดสันดานก่อนเถอะเธอ
เนี่ยชอบพูดหยอกเรื่อยเลย หยอกเรื่อยเลย
เออสารวัตร
โตนี่เออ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 จ้าจ้าเป็นอะไรวะนี่เออเออเออฉันจะเข้าไปกินข้าวข้างในแล้วนะ
นี่จะบอกใครอะ
เนี่ยฉันบอกนางนางหวานเนี่ยจ้าน้องน้ำห้วานนะจ้า
โอ ยอยู่ใกล้ ๆ ไม่ต้องตะโกนหรอก
จ้าน้ำหวาน ฉันจะเข้าไปกินข้าวข้างในกับเมียฉันนะเข้าใจไหม
ทำไมนางนี่มันหูตึงไง
หูไม่ค่อยดีจ้าเลยต้องตะโกน
ไปไปเข้าห้องเข้าห้อง
จ้าเออจะเข้าไปแล้วนะจ้า
บอกใคร
ออกมาเนี่ย
แหกปากแหกคอ
จ้าอ่าเข้าแล้วนะ
ไปไปไปจ้าจ้า
จ้าจ้า
เออเออเออเดี๋ยวเอาแล้วไง
โอ้โอ้ โอ้ย
สวยแล้วสารวัตรงานเข้าเละแน่แน่
โอ้ย สถานการณ์ไม่ค่อยดี เออหมวดครับ อย่างนั้นพรุ่งนี้ผมขอลาหยุดหนึ่งวันนะครับ
จะไปไหนอะ
ผมจะไปดัดฟันครับ
โอ้ไหนไหน เออ ก็ควรดัดนะ ให้มันตรงๆเข้าไปข้างใน
ดัดให้มันยื่นมาข้างหน้าอีกฮะ
อะเฮ้ยทำไมต้องยืดออกมาเยอะขนาดนั้น
อ๋อพอดีข้างบ้านเขามีงานบวช
อืม
เขาจะจ้างผมไปขูดมะพร้าวหน่อยครับ
เหรอ
ได้วันหลายร้อยครับ
จริงอะ
ใช่ครับผม
เออ ถ้าก่อนเกิดก่อนจะไปงานบวชช่วยผมหน่อยได้ไหม
ทำอะไรฮะ
ขูดขี้กากออกให้ดีเลยครับ
ก็อ่า
ข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยนะ
จ้า
อืม
โอ้อืมกินตรงนี้เลยเหรอจ้าที่รัก
ก็กินตรงนี้ไง ป้อนไปจุ๊บกันไป
อาจ้าจ้าอ่าโอ้โหทำมาหลายอย่างมีอะไรมั่งจ๊ะเนี่ย
ไม่รู้สิ ฉันก็ดูไม่ออก
เอาป้อนเลยเหรอ
อ่า อาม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 บีดบากะตำบีดบากะตำโอ้ย
โอ้ยโอ้โห
ปัดทำไมอะ
มันร้อนนะเธอไม่เป่าก่อนละ
เอาเราไม่บอกเรา
แล้วดูที่ตักแต่ข้าวเปล่าแล้วกลับไม่มีเลยละ
กลับกินเยอะไม่ดีเดี๋ยวเป็นตังขโมย
นี่ฉันไม่ใช่เด็กนะ
เออเอออุ้ยตายแล้ว แล้วช้อนไปไหนแล้วอะ
อ้าว
อุ้ยตาย ช้อนไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่จ้ะ
เออขอบใจนะจ๊ะอืม
จ้า อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเอ่อเอ่ออ๋อไม่มีอะไรหรอกจ้า
เหมือนเหมือนใครมีใครมาส่งมาให้อะ
ใครส่งให้ที่ไหนแล้วก็ท้อก็อยู่ที่มือเธอนี่เธอเนี่ยพอแก่แล้วก็หลงนี่ไง ก็เธอถือมาตลอดเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
เธอเช็คสมองนี่ไหวไหมเนี่ยไหวไหมไหวไหมกี่นิ้ว
สองสามสี่
ห้านิ้ว เห็นไหมเธอเนี่ยหลงหลงลืมลืม
อ่ากินต่อนะ
เออ
กินต่อนะ
อืมจ้าอ่าฉันกินเองนะ
โอ้ยโอ้ยอุ้ยตายแล้ว ดินดินอะไรอะ
เออเออโอ้โหเดี๋ยว
ดินอะไรจ๊ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเขาเออสงสัยพวกหนูมันคงจะมาขุดรูอะจ้ะ
หนูบ้าอะไรแรงเยอะขนาดนี้
อ๋อ เธอ
ฮะ
ไม่ใช่หนู
อะไรอะ
ปลวก เอาเฮ้ย
ไอ้เชิด
อะไรอะ
ครับพี่
เจอยังเนี่ย
เจอแล้ว
เจออะไรวะ
พี่ขึ้นมาดูเองเลย
อี
ใครอะ
เอ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไอ้ไอ้ไอ้เชิด ไอ้มิง แกมาทำอะไรในโรงพักเนี่ย มาขุดอะไรในโรงพักวะ
อุ๊ยเลอะหมดเลย ขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษเราไม่ทันแล้ว
เออเออขุดไส้เดือน
อะไรนะ
ว่าขุดไส้เดือน
นี่เอ๋ยแกจะบ้าแล้วแกมาขุดไส้เดือนในโรงพักนี่บ้าเปล่าวะฮะ
ก็คืออย่างนี้ผมก็เลิกเป็นโจรแล้วทำอาชีพสุจริต
อ๋อ
อ๋อ
ขุดไส้เดือนไปเป็นเหยื่อตกปลา
ไม่ใช่ตกปลา
ไปตก
เธอไปชุบแป้งทอดแล้วกินใช่ไหม
เอาเฮ้ย
ฉันจำได
เอาไปทำอะไรแน่
้
เอาชุบแป้งทอดกินครับ
นี่ไส้เดือนแถวนี้ไม่มีลูกไปขุดตามริมคลองนู่น
อ๋อขอโทษนะครับ
ไป
ไปไปให้ไปไป
เออ ไอ้นี่
เออจริงๆเลยเชียว
คนกำลังจะกินข้าว
ตายแล้วเลอะหมดเลยเนี่ย เอ
เฮ้ยนึกดีๆสิ
อ
เฮ้ยเชิด ครับพี่ ตรงนี้ไว้ยขุด
เอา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 เฮ้ย
นี่ เดี๋ยวลงพักก็พังหมดหรอก
เออเออไส้เดือนไม่มีเหรอครับ
ไม่มี
ไปไปให้ไปเชิดเชิด
ไปขุดตามริมคลองนู่น
อะไรอะ
เอ อ ไม่รู้เรื่องอะไรกันเลย
เออตายแล้วมาขุดไส้เดือนในโรงพักจะบ้าหรือเปล่าฮะ
ใช่ เรากินข้าวกันต่อนะจ๊ะ จ้าอะ
อ่ะเดี๋ยวจ้า
เอ อเออเออ
ใครคะ
เอออ๋อหนู หนูมาดูสองคนเมื่อกี้ขุดไส้เดือนค่ะ
เหรอ
อ๋อ เออเออ
แล้วเจอไส้เดือนไหมจ๊ะ
อ๋ออ๋อไอไอตอนเข้ามาตอนแรกอะคือกำลังจะเห็นไส้เดือนแล้วค่ะ
เกือบเห็นแล้วใช่ไหม
หัวหัวไส้เดือนกำลังโผล่ออกมาเลย
เออแล้วแล้วแล้วผมแล้วยังไงต่อจ๊ะ
กำลังจะเห็นเลย พอมันได้ยินเสียง
อืม
คุณผู้หญิงใช่ไหมคะไส้เดือนผุบหายเข้าไปในกางเกงเลยค่ะเอ้ย
อ่า
อ่า
เอ๊ะ
เอ้ยเออเออไส้เดือนผุบหายเข้าไปในดินเลยค่ะ
อ๋อ ในดินใช่ไหม
ในในดินค่ะ
อุ๊ยเสียงฉันมีอำนาจขนาดนั้นเลยไส้เดือนกลัว
ไส้เดือนกลัว
เออเออเออเอางี้นี่หนู ที่นี่ไม่มีไส้เดือนแล้วไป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 ได้แล้วไป
อะอะค่ะอะ ไปไปค่ะ เอาวันไหนมีมีไส้เดือนแล้วโทรบอกนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวจะมีไส้เดือนอะไรอะเดี๋ยวพี่จะโทรบอกหนู
อะไร
อะ
อ๋อก็ก็จะจะบอกน้องเขาว่าที่เนี่ย ถ้ามีไส้เดือนแล้วจะโทรบอกน้องเขา
เดี๋ยวเขาหามเขาเองละไส้เดือนแหละ
จ้าจ้า
เออเออ
จะไปไหนก็ไปเถอะ
เออเอองั้นไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณลุง
ผู้หญิง
อ๋อผู้หญิง คุณผู้หญิง สวัสดีค่ะ
ดูไม่ออกไงเนี่ย
โอ้โห หนวดเขาลุงลังขนาดนี้ งั้นงั้นไปก่อนนะคะ
ไป
จ้าให้จ้า
ตอนนี้ไม่มีหรอกไส้เดือน
โอ้โอ้ยโอ้โห
ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา
เอ๊ะ ทำไมได้ยินอะไรวิ่งวิ่งเออเออ
กินข้าวต่อจ้า
อุ้ยตายแล้ว ไม่ได้แล้ว
ฮะ
ฉันดูแล้วตอนนี้ประชาชนกำลังเดือดร้อน ทุกคนนี่กำลังตามหาไส้เดือนอยู่ ถ้าอย่างนั้นไม่ได้การแล้ว ฉันต้องสั่งทีมงานของเราตามหน่วยสวาทเพื่อตามออกล่าไส้เดือนให้กับประชาชน เพื่อปลดทุกข์ของประชาชนอย่างนั้นฉันไปก่อนแล้วนะ
เหรอโอ้โห ไส้เดือนมันยิ่งใหญ่ มันมีอำนาจมากเลย
เอาก็ก็คือตามหาไส้เดือนนะจ๊ะ
ต้องปกป้องช่วยช่วยเขาหา
ฉันต้องไปตามหน่วยสวาทด้วยตัวเอง
มึงอยากไส้ไหลไหม อยากไส้ไหลไหม
อะไรอะ
นี่จะพาไปดูไส้เดือนนี่มันอยู่ตรงไหนนี่มานี่
ไหนไหน ไม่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 มีหรอกจ้า
ลงไป นี่ไปดู
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง มีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
เนี่ยพี่หมิงไอ้แผนของพี่เนี่ย ผมไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรด้วยเลย
ก็ฉันวางแผนไปแล้วไง
ก็ไหนแล้วไม่เห็นมีบอกอะไรผมเลย
จะบอกทำไมกูวางไว้ตรงนั้นกูไม่ได้เอามา
มันไม่ใช่เรื่องเล่นตลกนะพี่มันเพชรเม็ดขนาดเนี้ย
ก็ ใจเย็นๆ
คุยอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
ป่าคุยเรื่องจะไปให้น้ำมูลกัน
อะอะเป็นคู่เกย์เหรอ
จ้านิด
อืม
เฮ้ยอ๋อเหรอ
หน่อย
นิดนิดนึง
อะได้แล้วจ้ากาแฟที่สั่ง กาแฟดำเพียวๆ
จ้า
อะไรเนี่ย อืม
ส่งเป็ด
กาแฟดำเพียวๆ
แหม
จะปรุงอะไรเพิ่มก็บอกนะจ๊ะ น้ำส้มพริก น้ำตาล มะนาว อะไรไหม
นี่กาแฟไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
ล้อเล่นนะ
กาแฟแบบเนี้ยถ้ามันขมก็ใส่นม
เออ ฉันพอจะมีนมให้ใส่ไหมจ๊ะ
เหมือนพึ่งต่อยแล้วก็บวมขึ้นมา
อุ้ยช่างพูดคุณพี่ โอ้นี่ เจอกันอีกแล้วนะ
อืม
มีเรื่องสงสัยตั้งแต่วันนั้นแล้วอะ
สงสัยอะไร
ไอ้ที่เจอกันที่โรงพักที่พี่ถืออะไรไปขุดขุดกันอะพี่พี่ไปขุดหาอะไรกันเหรอ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกเธอขุดหาเพชรของฉันยะ
เพชรอะไร
เฮ้ย ฉันจะขุดอะไรก็แล้วแต่ไม่เรื่องอะไรของเธอ ไม่เกี่ยว
เสิร์ฟเสิร์ฟกาแฟเสร็จแล้วก็ไป
เออ
ไปซะ ไปไหนก็ไป
ไป
ก็แค่อยากรู้ว่าขุดอะไร จะไปขุดไส้ดงไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะ
นี่ ฉันบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันไง
ถ้าไม่ไป ถ้าไม่ไปนะ เดี๋ยวจะยัดเยียดความเป็นผัวให้มึง
เออ จะยัดเยียดความเป็นผัวให้ฉัน เอาสิ ฉันก็จะยัดเยียดความเป็นเมียให้กับแก
เฮ้ย
มันไม่กลัวเลยอะ
ก็นั่นน่ะสิ
กลัวที่ไหนล่ะนี่
อย่าไปอย่าไปสนใจ
ฉันไม่กลัวพวกแก และที่สำคัญ ไม่ต้องมาโกหกเลย
อืม
พวกเรารู้หมดแล้วว่าแกสองคนเป็นใคร ลูกพี่ มา
ฮ่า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 
นะ
ไอ้สมิง ไอ้เชิด
ฮะ
ทำไมข้าจะไม่รู้จักแกสองคน อุ๊ย
เอาเหีย
อยู่แย่งเลย
โอ้ย ระวังหน่อยสิ
นี่
หนีบหนีบนิ้ว
ไอ้แปะทำไมจะต้องเล่นปืนผาหน้าไม้กันขนาดนี้
ก็ฉันรู้เลยสิว่าพวกแกสองคนเป็นใคร ฉันจะมาเอาเพชรจากแก
ฮะ
นี่รู้ไหมเนี่ยตั้งหลายปีเป็นสิบปีเลยที่ปลอมตัวเป็นผัวเมียไก่แปะนี่
ใช่ เกือบจะได้กันแล้ว แต่ก็ไม่เคยเลย
หึ
อ๋อ ที่แท้แกสองคนเนี่ย
แฝงตัวมาเพื่อรอค้นหาเพชรที่แกเอามาซ่อนเอาไว้ รอมาหลายปีจนโรงพักมันมาสร้างแล้วเนี่ย
เสียใจ แกฆ่าฉันให้ตาย ฉันก็ไม่บอกแกหรอกเว้ย
เหรอ
อืม
ถามอีกครั้งเดียว แกจะบอกจุดซ่อนเพชรมาไหม
บอกมาว่าเพชรอยู่ไหน ว่าเพชรอยู่ไหน ถ้าเจอเพชรฉันอาจจะใจดี แบ่งให้พวกแกคนละเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
เออ
กูไม่บอก
อ้าว
กูกับใคร กูกับใคร
ไม่เล่นปืนแล้วมีไว้ยิงไว้ไปตี
อ้าว
ครูก่อนไงครูก่อน
ฉันไม่บอก
นี่ แกไม่บอกใช่ไหม
ใช่
แกน่ะจะบอกไหม ฉันจะบอกเลยหน้าอย่างแกเนี่ยไม่เหมาะกับเพชรงามๆหรอก หน้าอย่างแกเนี่ยเหมาะกับเพชรดีกรีมากกว่า
เฮ้ย
เป็นตายยังไงข้าก็ไม่บอก
ฮะ
ตายซ้ำตายซาก ตายซ้ำกี่หนกูก็ไม่บอก
มันปากแข็ง
แล้วรู้ไหมว่าเพชรอยู่ที่ไหน
มันไม่ยอมบอก ก็จัดการมันเลยไหมลูกพี่
แล้วเห็นมันหรือเปล่าว่ามันไปที่ไหน
ไปที่โรงพัก เออ
ยังไง
เพชรต้องอยู่ที่โรงพักแน่เลย อย่างน้อยต้องอยู่ใต้โรงพัก เพราะว่าฉันเห็นมันขุดกันอยู่
ไอ้นั่นนะมันเศษเพชร แต่เม็ดใหญ่อยู่นี่
ว้ายเอ๊ะ
เอาละไม่ต้องตลกละอย่างน้อยข้าก็รู้แล้วว่าเพชรอยู่ที่ไหน
เร็ว
ใช่
ก่อนจะทำอะไร ขอหวีผมหน่อย
แหม่มีนิดหน่อยยังจะหวีอีก
ยังดียังมีให้หวี
ใส่ไว้ ใส่ไว้อายเขา
เอาละ เมื่อเรารู้แล้ว เราก็จะได้เพชรสองคนไม่ต้องแบ่งพวกมัน
ใช่
อย่าอยู่เลย
ห้ามอ่ะอ่ะ
อ้าว
ลูกพี่
อะไรวะ ไม่ทันไรตายซะแล้ว
โอ๊ะ
อ้าวเฮ้ยทำไมตายเร็วจัง
ลูกพี่ ถ้าอย่างนั้น เราอย่าตายที่นี่เลย หนีไปตายที่บ้านเกิดดีกว่า
เออ เออ
เดี๋ยวระหว่างทางผ่านร้านขายยา เดี๋ยวฉันแวะซื้อยาหม่องให้
เออบ้าแล้ว ไปซัวเถาไปตายซัวเถา
เออไปเร็วไปเร็วใครก็ไม่รู้เราทำร้ายเรา
เฮ้ย
พี่
ใครเป็นคนจัดการกับไอ้สองคนนั้นวะ
ถ้าไม่อยากตาย ยืนนิ่ง ๆ อยู่กับที่ อย่าขยับเขยื้อนนะเว้ย
เอ็งเป็นใครอะ
หุบปากใครสั่งให้พูดไอ้
แกไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น นอกจากรอเจ้านายฉันถามก่อนแล้วแกค่อยตอบ
แล้วเจ้านายแกเป็นใครวะ
แกไม่รู้เหรอ <laughs> ถ้าฉันบอกชื่อเจ้านายของฉันไปแล้ว ฉันเชื่อเหลือเกินว่า คนไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคน ต้องไม่รู้จักแน่
อ่าโอ้แล้วจะบอกทำไมอะ
แต่ก็มีแกสองคนนั่นแหละที่จะต้องรู้จักเธอดี
ใคร
เจ้านายเชิญครับ
เชิญครับ
โอ้โหนึกว่าใคร อีดำนี่เอง
เฮ้ยกล้าบ้าเจ้านายเหรอ
เฮ้ย
ตบปากมัน
เฮ้ยเฮ้ย
มาดาม มาดามตุ๊ดซี่
เฮ้ย
มาดามอะไร
มาดามเฮเรน
มามาดามเฮง โอ๊ย
ลูกพี่
แกจำฉันได้ไหม
มาดามเฮเลน
แกจำฉันได้ไหม แกเป็นคนขโมยเพชรฉันไป
ขโมยเพชร แกยังหน้าด้านมาพูดอีกว่าขโมยเพชร แกก็ขโมยเหมือนกัน แล้วฉันขโมยแกไปทิ้งเว้ย
นั่นแน่
ทำไมมีอะไร
แหมยิ่งใหญ่เหลือเกินนะ แกสองตัว บอกมาเดี๋ยวนี้ ว่าเพชรอยู่ไหน
ไม่บอก
จะบอกไม่บอกบอกเจ้านายฉันไปว่าเพชรอยู่ไหน
อยากได้นักเหลือเพชรเนี่ย
ใช่
เอาอย่างนี้พี่ เดินทางมาทางเส้นธนบุรีปากท่อ พอไปถึงแยกบางมะนาว เลี้ยวซ้ายแกก็เจอเพชรแล้ว
บัดซบจะเลี้ยวซ้ายไปหาแม่แกหรือไง ฮะ ตรงไปก็เจอเพชรแล้ว
นี่มาจากไหนอะ
ลาดบุรีเว้ย
อ๋อเขาบอกให้ไปทางนี้
เดี๋ยว นี่เพชรอะไรอ่ะ
เพชรบุรี
จะบ้าหรือไง เราไปตามหาเพชรบุรี
ให้แวะดิ อ้าว
โอ้ย
ไปเล่นตลกกับมันอยู่ได้ เฮ้ย
นี่พี่อย่าไปเล่นตลกกับมันบอกมันไปเถอะ
แมวไอ้เชิด
ขอสารภาพ
อย่าพูดไอ้เชิด
แกนั่นแหละบอกมาว่าเพชรอยู่ที่ไหน
ไอ้เชิดแกอย่าพูดเลยเฮ้ย
บอกมาว่าเพชรอยู่ไหน
อย่าพูดไอ้เชิด
ไม่พูดแล้วไม่หรอก
ไอ้เชิดแกจะบอกมัน
บอกมาว่าเพชรอยู่ไหนทำไมบอกอีกทีฉันต่อยหน้าแกเสียโฉม
ใคร
ว้า
นะเว้ย
จะหน้าไปทำมาจากเกาหลี เออ ฉันจะบอกให้แกฟังว่าเพชรอยู่ที่ไหน
เพชร อยู่ที่ไหน
ไอ้เชิด
ขับ ขับรถไปสระบุรี เลยสระบุรีไปจะไปเจอแยกง่ามหนังกระติก
อ่า
ถ้าตรงไปอย่างนี้จะไปท่าพระลาน แต่ถ้าเลี้ยวขวาไปอีกแป๊บเดียวก็ถึงเพชรแล้ว
อธิบายซะยาวเลยทำไมมึงไม่ไปทางลบบุรี
อ่
เฮ้ย
าหวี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 
จะขับอ้อมทำไมเนี่ยฮะ นี่พูดถึงเพชรไหนเนี่ย
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์นะเล่นตลกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เพชรบุรี ไม่ใช่เพชรบูรณ์หมายถึงเพชรที่เป็นเม็ดเม็ดๆอยู่ไหน
อยู่ในกล่องนะ
เพชรอะไร
เพชรดีกรี
ว้าตลก